ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนครูเกรซมาแล้วค่ะ โอ้โห ครูเกรซมาแล้วค่ะ มาด้วยหัวข้อที่เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วันนะคะ <laughs> ครูคะทำไมมาวันที่มันผ่านไปแล้วล่ะคะครูทำไมครูไม่มาวันที่แบบหวยยังไม่ออก <laughs> ด้วยหัวข้อนี้ทำไมครูไม่มาวันที่ หวยยังไม่ออกไม่เป็นไรนะคะงวดหน้ายังมีนะคะ <laughs> ใครชอบซื้อหวยนะคะงวดหน้ายังมีใครชอบฝึกกฎแรงดึงดูดนะคะใครที่ฝึกใช้กฎแรงดึงดูดก็ฝึกใช้ด้วย การแรนดอมตัวเลขนะคะหรือว่าใช้ด้วยการซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันดับแรกในตอนนี้นะคะครูเกรซขอ เช็คเสียงก่อนได้ไหมคะนะคะ โอเคไลฟ์นี้นะไลฟ์นี้จะมาไวไปไว อ้าวเสียงดีมากนะคะแล้วก็เดี๋ยว พอถามเรื่องลอตเตอรี่เนาะถามว่าครูเนี่ยไม่ค่อยเป็นคนที่ซื้อหวยนะคะแต่ว่าครูเคยซื้อแล้วถูกนะคะแล้วครูก็อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อว่า How to Win Lottery นะคะ with the Law of Attraction นะคะของคุณเอ็ดดี้โคโรนาโดนะคะเขาเนี่ย พูดถึงเรื่องของวิธีการนะคะที่คุณจะถูกลอตเตอรี่แล้วก็ยกตัวอย่างของคนที่ถูกลอตเตอรี่แล้วก็ได้รางวัลใหญ่อย่างเช่นคุณโจนาธานอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ของต่างประเทศนะคะแต่ว่าทีเนี้ย ก็ ในเรื่องนี้นะคะก็ยังมีตัวอย่างของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่โชคดีมากนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดในการได้รับรางวัล ประมาณ200กว่ารางวัลเลยแล้วก็เป็นรางวัลทั้งหมดตลอดชีวิตเขาเลยนะคะชื่อคุณ เฮเลนนะคะชื่อคุณเฮลีนนะคะเฮลีนฮาร์เซลนะคะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ เขาเนี่ยใช้กฎแรงดึงดูดแล้วก็ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะเขาก็ ใช้จนกระทั่งว่า เขาเนี่ยได้รับรางวัลไม่ว่าจะบ้านที่อยากได้นะหรือว่า รางวัลชนะอะไรต่างๆเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยสามีเขาเนี่ยชอบตกปลาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เรื่องPower of Positive Thinking นะคะเขาก็เลยได้มารู้ว่า จริงๆแล้ว ในชีวิตคนเรานะคะ เราอยากได้อะไรก็ได้นะคะเราอยากได้อะไรก็ได้ขอแค่ว่าให้เราชัดเจนว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะขอแค่ว่าให้เราชัดเจนว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะคะแล้วก็หนังสือ How to Win Lottery เนี่ยนะคะก็ยัง พูดง่ายๆก็คือเป็นวิธีการใช้กฎแรงดึงดูดนั่นแหละนะคะ วิธีการฝึกกฎแรงดึงดูดนั่นแหละนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ย ชนะ เกมนะคะ <laughs> ชนะเกมที่เราเล่นมันเหมือนกับการเล่นเกมทำไปสนุกสนุก keyword คือคำว่าสนุกสนุกรู้ไหมเวลาที่เราต้องการอะไรนะคะแล้วก็มีใน YouTube มีนะแต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะก็คือของอับราฮัมฮิกนะคะของเอสเตอร์ฮิกนะคะที่มีกลุ่มวิญญาณชื่ออับราฮัมนะคะตอบคำถามคนคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะถูกรางวัลแจ็คพอต90 กว่าล้านดอลลาร์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะครูจำตัวเลขไม่ค่อยได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย เขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาอยากถูกแล้ว เขาใช้วิธีการของกฎแรงดูดนะแต่ว่าทำไมมันไม่ถูกสักทีใช่ไหม เขาเชื่อว่า เขาเชื่อว่าในโลกนี้ เราทุกคนนะกำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่เขามีความรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดทุกอย่างแต่ทำไมเขาถึงไม่ได้นะคะอับราฮัมฮิกเนี่ยก็พูดเหมือนกันว่าจริงๆแล้ว เวลาที่เรา ระบุเป็นตัวเลขในจำนวนหลักสมมุติว่าแจ็คพอตหรือ60ล้านหรือ12ล้านหรือเลขท้าย2ตัวกี่บาทซื้อกี่ใบกี่บาทมันเป็นการ fix พอมันเป็นการ fix มันเป็นการบอกจำนวนปุ๊บมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า มันคาดหวังนะคะมันคาดหวังมันมีความคาดหวังอยู่ในนั้นความคาดหวังในที่หมายถึงว่าเราจะยึดติดแล้วก็ไม่ปล่อยวางนะคะแต่การใช้กฎแรงดึงดูดนะคะมันจะสำเร็จสัมฤทธิ์ผล ก็ต่อเมื่อเราทำเล่นๆ ไม่ยึดติดและ ปล่อยวางผลลัพธ์นะคะปล่อยวางผลลัพธ์แต่ลงมือทำนะคะทำเล่นๆอย่างเช่นการซื้อลอตเตอรี่นะถ้าคุณอยากจะถูกนะคะ คุณต้อง สบายใจพอในตอนที่คุณซื้อนะคะสบายใจพอยังไงอันนี้ครูจินตนาการจาก ใครที่เคยถูกหวยหรือใครถูกหวยเยอะๆใครถูกหวยบ่อยๆนะลอง คิดตามครูก็ได้ว่าช่วงเวลาที่คุณถูกอ่ะ คุณซื้อด้วย การคาดหมายว่าวันนี้คุณจะโชคดีนะคะ คุณคาดหมายนะ แต่คุณไม่ได้คาดหวัง คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะถูกไหม คุณแค่รู้ว่า ถ้าฉันซื้อเลขเนี้ย เหมือนมันจะมานะ เหมือนมันจะดีนะ อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม เราแค่คาดหมายว่าเราจะโชคดี แต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังว่า เลขนี้มันจะต้องออกรางวัลที่1ฉันจะต้องได้60ล้าน หรือเราไม่ต้องคาดเราไม่ควรคาดหวังว่า ฉันซื้อเลขตัวเนี้ยมันออกแน่เลย มันออกอันนี้แหละที่ฉันจะซื้อขอให้มันออกเถอะ มันเป็นการยึดติด ขอให้มันออกเถอะ มันจะออกไหมนะ อะไรเงี้ย มันเป็นการยึดติดนะคะ ซึ่ง กฎแรงดึงดูดจะไม่ปรากฏเกิดถ้าคุณยึดติด กับผลลัพธ์ที่จะให้เกิดขึ้นนะคะ เวลาที่ คุณเฮลีนฮาเซลเนี่ยเขาก็พูดไว้ว่าเวลาที่เขาได้รางวัลอะไรต่างๆ เวลาที่เขาใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ย เขาจินตนาการไปแบบสนุกสนุกนะแบบได้รับแล้วสนุกสนุกนะคะ แต่ถ้าคุณคาดหวังจำนวนเงินหรือแจ็คพอตหรือ ตัวเลขอะไรเงี้ย มันเป็นการที่คุณไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน นะกับแรงสั่นสะเทือนที่คุณจะได้รับกับสิ่งที่คุณจะได้รับ เพราะกฎแรงดึงดูดมีอยู่ว่า คุณจะได้ นะสิ่งที่คุณต้องการ นะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ต่อเมื่อคุณเป็นสิ่งนั้นก่อนนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการต่อเมื่อคุณเป็นสิ่งนั้นก่อนนะคะ ทีนี้เวลาเราจะซื้อหวย <laughs> ซื้อลอตเตอรี่นะคะ เราจะเป็นได้ยังไง นะเราจะเป็นนั่นก็คือเราเป็นคนที่โชคดีนะคะ เราจะเป็นได้เราจะไม่สามารถที่จะใช้ความรู้สึกของเรานะคะ เราจะไม่สามารถรู้สึกได้ว่าฉันได้60ล้านมาแล้ว ฉันได้6ล้านมาแล้ว12ล้านมาแล้วอะไรเงี้ยเราจะไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้หรือว่าฉันได้เลขท้าย3ตัว ฉันได้จำนวนกี่พันอะไรเงี้ยครูไม่ค่อยรู้นะคะ <laughs> เราจริงๆแล้วมันใช้ได้กับทุกเรื่องไงมันไม่ใช่แค่ลอตเตอรี่เข้าใจไหมเพราะว่า สมมุติเราอยากได้อะไรก็ตามมากๆเนี่ยเราจะไม่สามารถ ได้มาถ้าเรารู้สึกว่าฉันอยากได้ฉันอยากได้ฉันอยากได้ฉันยึดติดอะไรเงี้ยแต่ว่า เราจะได้มาก็ต่อเมื่อ เรา แค่รู้สึกว่าเราเป็นคนโชคดี ดังนั้นอับราฮัมฮิกนะคะบอกกับชายคนนั้นแหละที่ถามว่า ฉันจะถูกรางวัลแจ็คพอตได้ยังไงเขาบอกว่า คุณไม่สามารถได้หรอกถ้าคุณ ยังมีความรู้สึกว่าแจ็คพอตมันใหญ่แล้วคุณตัวเล็ก คุณไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ ดังนั้นวิธีที่จะเป็นเนื้อเดียวกันกับสิ่งที่เราอยากได้นะคะ เราก็ จะต้อง ใช้เขาเรียกว่าใช้ affirmation นะคะ ใช้คำพูดในการ พูดกับตัวเองทุกวันนะคะ ว่าฉันโชคดีนะคะ ถ้าเราปล่อยวางแล้วเราซื้อด้วยความสนุกสนุก แล้วเรารู้สึกว่า ในทุกๆวันเราโชคดี เราเป็นคนโชคดี ใช้ affirmation นี้ก่อนนะ เนี่ยก่อนจะถึงงวดหน้าลองทำดูนะคะ ก่อนจะถึงงวดหน้านะ คุณลองทำแบบนี้นะคะ ห้าม พูดว่าฉันจะถูกหวยเท่านั้นเท่านี้ไม่เอา ไม่ระบุจำนวน แต่ให้ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง แล้วพูดว่าฉันเป็นคนโชคดีนะคะ ฉันเป็นคนโชคดีนะคะ แล้วตอนซื้อ คุณต้องเข้าใจเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตัวเองนะคะ ถ้าตอนซื้อคุณยึดติดว่ามันจะต้องได้ มันจะต้องได้ มันจะถูกไหมนะ มันกังวลสงสัย หรือว่ายึดติดว่ามันต้องถูกอ่ะ มันต้องถูก มันฉันอยากให้ถูกเงี้ย ไม่ได้นะคะ คุณจะต้องซื้อด้วยความที่ว่า โอเค ฉันโฟกัสเลขนี้มาแล้ว ลองซื้อซิสนุกสนุก ลองเล่นเกมสนุกสนุกซิว่าฉันจะได้หรือเปล่า ลองเลขเนี้ยเล่นเกมสนุกสนุก ข้อหนึ่งนะ affirmation ไปก่อนนะคะ ว่าเราเป็นคนโชคดี ข้อสองนะคะ ข้อสองก็คือ ซื้อด้วยความสนุกสนุก เพราะว่าเวลาเราซื้อสนุกสนุกเล่นๆนะ มันเป็นอารมณ์ที่ผ่อนคลาย ถูกหรือไม่ถูกก็ ไม่ได้ เสียหายอะไรนะคะ แล้วก็ ครูอยากจะแถมให้นิดนึงว่าไม่ใช่ตั้งใจซื้อด้วยเงินทั้งหมดหรือเงินที่ ทำให้คุณเดือดร้อนอ่ะ มันต้องเป็นแบบถ้าคุณอยากถูกนะ คุณรู้ไหมมันต้องเป็นเงินที่แบบ โอเค ซื้อไปเล่นๆเนาะเงินที่มันแบบเหลือๆเล่นๆเศษเงินเล็กๆเล่นๆนะคะ นั่นแหละที่คุณจะถูกนะคะครูก็เคยถูกหวยเหมือนกันนะคะ แล้วครูจำความรู้สึกได้เหมือนอับราฮัมฮิกพูดเลยว่า ดังนั้นตั้งแต่ตอนนั้นครูจึงเช็คตลอดว่าถ้าอารมณ์ของครูก่อนซื้อ ครูรู้สึกว่า วันนี้ครูยึดติด ครูรู้เลยว่ามันไม่ถูก เพราะฉะนั้นก็ไม่ซื้อ เพราะครูก็เลย ถ้ามันยังมีความรู้สึกว่ายึดติด ครูก็ไม่ซื้อ ดังนั้นก็ไม่ค่อยซื้อนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าถ้าซื้ออาจจะมีอารมณ์ยึดติดก็ได้นะคะ แต่ถ้าวันไหนแบบงวดไหนที่มันซื้อเล่นๆน่ะก็ถูกนะคะ แล้วก็ แฟนครู อันนี้เล่าให้ฟังถึงแฟนครูงวดที่ ออกเลขท้าย00นะที่อดครวญกันยกใหญ่เลยใช่ไหมเพราะว่าออกเลขท้าย00นะคะงวดนั้นแฟนครูถูกนะคะถูกลอตเตอรี่เลขท้าย00เพราะว่า ไม่รู้จะซื้อเลขอะไร ซื้อเลขหน้าแล้วกันเล่นๆเพราะว่าลอตเตอรี่มันเหลือแต่00000อะข้างหลังอะมันก็เลยส่วนใหญ่เวลาเราซื้อลอตเตอรี่เราดูเลขท้ายใช่ไหมเราไม่ค่อยดูเลขหน้าใช่ไหมเราไม่ค่อยชินกับการดูเลขหน้าเนาะก็ดูเลขท้ายไปก็ซื้อไป2ใบเล่นๆดูเลขหน้าแล้วกันเอาแบบโฟกัสเลขเนี้ยปรากฏว่า อารมณ์ความรู้สึกที่ซื้อเล่นๆแล้วแบบ ก็หัวเราะกันว่าโอ้โหถ้าถูก00นี่แบบ ดีเนาะถ้าหวยออก00มันก็ดีสิอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยปรากฏว่า มันออกเลขท้าย00จริงๆนะคะลอตเตอรี่นะคะก็เลยโอเคโชคดีไปแต่มันไม่ได้เยอะไงมันเป็นเลขท้ายก็ซื้อแบบแค่2ใบหรืออะไรเงี้ยนะคะแล้ว ก็ถูกก็โอเคก็โชคดีกันไปอันเนี้ยมันเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดเต็มๆเลยนะคะที่ครู ที่แฟนครูทำตอนนั้นนะคะแล้วก็ ข้อ1แล้วใช่ไหมข้อ2นะแล้วก็ข้อ3เนี่ย คุณต้อง คาดหมาย นะคะคาดหมายไม่ใช่คาดหวัง คาดหมายหมายความว่า คาดหมายหมายความว่า คาดหมายในความโชคดีคาดหมายในความมั่งคั่งเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์คุณต้องรู้สึก ว่าคุณโชคดีมีความมั่งคั่งเติมเต็มภายใน นะคะเพราะว่าคุณจะมั่งคั่งไม่ได้ถ้าคุณรู้สึกขาดแคลนนะคะจักรวาลไม่ส่งความมั่งคั่งมาให้คุณถ้าคุณขัดแย้งกันถ้าภายในใจคุณยังขัดแย้งไม่กลืนเป็นเนื้อเดียวกับความมั่งคั่ง คุณจะไม่สามารถมั่งคั่งนะคะความมั่งคั่งมีอะไรบ้างครูเกรซไลฟ์ไว้ หลายหลายอันหลายไลฟ์เลยนะคะแล้วก็ ครูก็รู้สึกว่า ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะที่ครูได้อ่านเล่มนี้นะคะแล้วก็ครูได้ฟังอับราฮัมฮิกเรื่องนี้แล้วก็ฟังคุณ เฮลีนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็รู้สึกว่าโอเคจริงๆแล้วโดยเฉพาะคุณเฮลีนนะคะคุณเฮลีนฮาร์เซลเนี่ย เขาได้ทุกรางวัลที่แบบแข่งขันเล่นๆอยากได้บ้านในฝันอยากอะไรเงี้ยได้หมดเลยจริงๆดีกว่าถูกลอตเตอรี่ด้วยนะคะเพราะว่า เขา ลองฝึกใช้กฎแรงดึงดูดลองฝึกคิดบวกลองฝึก positive thinking ลองฝึก affirmation พูดดีๆกับตัวเองนะคะลองฝึกขอบคุณแล้วก็รับรู้ถึงความมั่งคั่ง นะคาดหมายใน สิ่งที่ครูเกรซบอกก็คือคาดหมายว่า ชีวิตของฉัน จะต้องโชคดีนะคะ ในทุกๆวันคาดหมายว่าคุณจะต้องเห็นสิ่งดีๆนะคะ คาดหมายที่จะเห็นสิ่งดีๆในวันนี้ คาดหมายที่จะโชคดีในวันนี้ ถ้าคุณคาดหมายแบบนี้ คุณก็ถูกลอตเตอรี่ได้นะคะ ถ้าคุณคาดหมายแบบนี้ คุณก็ถูกลอตเตอรี่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย แต่จริงๆมีอีกข้อแต่ว่าคิดว่าอาจจะเก็บไว้บอกใน คนที่มาฝึกเนาะมาฝึกเรื่องของสมาธิด้วยกัน เรื่องของจูนพลังนะกับพลังงานตัวเองด้วยค่ะอันครูเกรซอยากจะเปิดคอร์สสอนนะคะ เป็นออนไลน์ก็ได้หรือมาเจอตัวก็ได้นะคะ แล้วก็จะบอกความลับ <laughs> ข้อสุดท้ายนะในการถูกลอตเตอรี่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นความลับอันนี้ ดี อันนี้ดีมากนะคะ แล้วก็ครูลองทำแล้วก็ล่าสุดนะคะ ที่ออก2332อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ แปลว่าโอเค ผลลัพธ์มันใช่ ถ้าเราทำถูกวิธีนะคะ ดังนั้นเนี่ย แต่ไม่ได้อยากให้จริงจังกับการโหมซื้อลอตเตอรี่นะ ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นการที่ รู้ไหมว่าจริงๆ คนที่มั่งคั่งร่ำรวยจากภายใน เขาซื้อลอตเตอรี่เพราะเขาอยากฝึกแรงดึงดูด <laughs> เขาอยากฝึกกฎแรงดึงดูดค่ะ ฝึกเล่นๆค่ะ ฝึกเล่นๆเนาะฝึกแล้วก็เอาไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้นะคะ ดังนั้นใครอยากจะรู้ว่าเราจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้ยังไงนะคะ มาเจอกันในคอร์สฝึกสมาธิกับครูเกรซนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็ inbox หรือทัก LINE @grace sasi หาแอดมินได้เลยนะคะ วันนี้ครูเกรซไปแล้วมาสั้นๆ สวัสดีค่ะ